ผีสวยผีตัว stealth wind walk ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูต้องไปกดในมือถือว่ะในความกูไม่ถนัดกู
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โคดเฟสโคดเฟส
ตั้งปุ่มอยู่ตั้งปุ่มอยู่ฮัลโหล
โคดเฟสโคดเฟส
กูจะไม่มีคำว่า 100 วินะ
ก็ใจร้อนเกิน
กูจะมีคำว่า 3 ชั่วโมง
ไอเจน้องเขาแค่ถามน้อง
เดี๋ยวไปบล็อกเดี๋ยวไปบล็อก
โอ้โห
ถามส้นตีนอะไร
น้องเขาแค่ถาม
คือผมใช้ปุ่มอยู่
ไอ้เนี่ยตัวปั่นนะกูเห็นหลายรอบแล้ว
ตัวเฟสจุดตีสามนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เบลลี่เหรอ
เออมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ
ไอเบลลี่ ไอเบลลี่นะที่เล่น Ghostface อ่ะมันเดินมาแล้ว
เฮ้ยกระตุกกระตุก
ทำไม
ผมมาดึงแล้ว
กระตุกกระตุก
มันแหลกแหละ
ผมมาดึงแล้ว
กระตุกกระตุกกระตุก
อืมทำไมมันกระตุกกระตุกตอนผีเดินมาใกล้วะหรือว่าครั้งแรกที่ผีเข้าใกล้เรามันจะกระตุก
กระทืบประตูไอ้ครับ กระทืบเครื่องมีกระทืบไว
ฮิวปะ
กระทืบแรงว่า
ใช่มีกระทืบไวนะ
ฮิวไหมฮิวไหม
น่าจะแรงอยู่นะกูว่า
อยู่เลยเหรอได้เลย
จานเจลูกประยุทธ์ชัดๆเอ้าผมเพื่อนผมไม่ได้เผด็จการขนาดนั้น
ไอ้ก๊อฟข้างหลัง เย็ดเค stealth รอว่ะ stealth รอนะไอ้ก๊อฟไล่มึงแล้ว
จานมาฮิว
โอเคโอเคโอเค มัน stealth รออยู่หลังประตูไว้ตัวนี้มันตึงจ้าด
สเต็ปมันได้อยู่โอ้โหถ้ามึงตีไกลขนาดนี้กูส่งผู้พัฒนาเลยนะ
เอาไปแกะเขาจะตีไกลไม่ไกลมันก็เรื่องของใคร
เหี้ย กูสั่งเลยบอกว่าเน็ตกากแบนซะ กูกระโดดเดินมาสองก้าวแล้วมันจะง้างตีกูแบบ ใจเสียแล้ว
เอ้า มาได้ไง
มาปั่นมาหาเครื่องปั่น
กดมันกด stealth ไปเหรอ
มาปั่นไอ้
ล็อกเครื่อง
ตรงกลางล่างไป
ไปปั่นตรงอื่นก็ได้ข้างบนมันอยู่
เฮ้ยผมลากไปล่างนะ
ข้างล่างล็อกเครื่อง ลากไปเลยลากไปเลย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่บ้านใหญ่
โอเคโอเค
ล็อกเครื่องหมดเหรอ
นี่ตัวตรงกลางล่างนี่ก็ได้
เพื่อนผมไม่สนับสนุน นะครับ
ไอ้ก๊อฟมึงอย่าโยงเข้าการเมืองมากได้ไหม
ก็นี่ไงช่องแชทมาด่ามึงอ่ะกูก็เลยแก้ข่าวให้
มึงนี่ชอบโยงเข้าการเมืองนะ ขอบคุณคุณพิมพ์นะครับสำหรับ9 เดือนขอบคุณมากครับ
กระตุกเพราะเน็ตฆาตกรไม่ดีครับเกมเขาดีจริงไม่มีบั๊ก
อยู่ซ้ายบนกับผม
มึงชอบไปว่าแต่ลุงตู่
อ่า
ถ้าเกิดลูกหลานลุงตู่เขาแบบว่าเขาฟังอยู่อ่ะ
แสดงว่าให้เจชอบนะ
เขาจะรู้สึกยังไงไอ้ก๊อฟ ลูกหลานลุงตู่เขาดูอยู่
ลูกหลานลุงตู่ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ
กดไลค์ให้ผมด้วยโดเนทด้วยนะ
ฆาตกรอยู่ซ้ายบน
ปั่นเครื่องนี้เสร็จน่าจะข้างล่างน่าจะหายล็อกละ
ผมมาล้มกลางแบบนะ
ไอเจปั่นได้กี่เปอร์
99ละ
เฮ้ยเหี้ยเครื่องระเบิดแล้วกูติดเอ๋อ
ให้ตรงนี้ด้วยตรงนั้นนะนี่ตรงนี้
รอเครื่องไปอีก
อุ้มล็อกอุ้มล็อก
โอ้โหอุ้มแล้วล็อกว่า
อุ้มล็อกอุ้มล็อก
ถ้าลูกหลานดูอยู่ก็บอกให้หอกได้แล้วพอแล้วพอแล้วนะเดี๋ยวลุงตู่เสียใจ
ลุงตู่เสียใจนะ บอกกับกอบว่
บ้านใหญ่จะเสร็จแล้
เฮ้ย
า
ว
ผีมันเดินเข้าบ้านใหญ่นะ
น่าจะไปโฟกัสได้ครับ
น่าจะกระทืบน่าจะกระทืบน่าจะกระทืบเครื่องอ่ะ
ไปดึงเลยไปดึงเลย ผมปั่นให้
กด stealth น่าจะอยู่ในบ้านนั่นแหละ
กูปั่นตรงกลางแมปนะ
มันกลับมาแล้วกลับมารับกู
กลับมาแล้วเหรอ
ปั่นขวากลางขวากลาง
ไปแล้วไปแล้วอยู่น่าจะอยู่บ้านใหญ่
ขวากลางข้างๆเนิน
ผมมาดึงนะผมมาดึงนะ
ระวังมันแอบดูดนะ
มันอยู่ตรงหน้าบ้านใหญ่น่ะ
ดึงได้ดึงได้มาเลยมาเลย
ไป น่าจะไปแล้วน่าจะไปแล้ว กูมีตาดำ
บล็อก
เฮ้ย
กูเห็นมึงนะ
ให้บล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้โอ้
มันมาแล้ว
ตาดำตาแดงตาแดงตาดำ
ไม่ทัน
มันจะโดนเนื้อปะวะเฟอร์อะ
บอลโล่หนึ่งนะ
เดี๋ยวก็โดน
อุ้ยมันโอ้
มันตามผมนะ
ระยะเข้าไม้ทันวะ
40% ละ
สวย
ทีมพี่เจมีใครบ้างเนี่ยครับมีน้อง
เสร็จเสร็จเสร็จ
นินจากับอมยิ้มชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อบอมครับบอมบอม
มานี่มานี่มานี่
อะไรนะ
บอมครับบอม
บอล
บอมบอม
บอม
บอม
นี่มึงลืมนี่มึงหาลืมชื่อคนนะไอ้เจ
บอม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 
เอากูแบบเพื่อนไม่เยอะไงกูจำคนไม่ค่อยได้
ได้
ไอ้นี่ไม่ดูดเลยนะไอ้นี่มันแบบกด stealth ตีนะ
เฮ้ยนี่มันสเต็ปของทูทีทาเลนเนี่ยว่ะ
เนี่ย
ไม้
ไปพาดพิงเขาแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็น
ไม่สเต็ปมันเล่นอย่างนี้จริงๆ
มาแล้วมาแล้วมาวอล์กมาบล็อก
ดูผมขอบน
ปั่นกลางปั่นล่างบ้างดีกว่าวะ
เนี่ยกลางขวาเนี่ยเสร็จละ ตรงกลางกูปั่นไป2เครื่องแล้วอะ
เอ้าอยู่ขวาบนอ่ะอ๋อเจอละ
ตรงกลางเลยตรงกลางแบบตรงกลางเป๊ะเลย
มาเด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 กูมา
ไปไม้เลยไปไม้เลย
วนรอบมา
บล็อกอยู่ใช่ป่ะ
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่
ผมบล็อกอยู่ผมบล็อกอยู่มันตีไม่ลง ฉี่ฉี่เข้าบ้านใหญ่เลย
สวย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 เข้าบ้านใหญ่เหรอลงล่างได้ไหม
เฮ้ยฉี่ฉี่ไปล่างเลยก็ได้
โอเคโอเคเปลี่ยนใจเปล่า
มันจะไม่หันมาตี
อันแน่เปลี่ยนใจเปลี่ยนใ
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
จ
เปลี่ยนใจเพราะว่า
ดูกลางล่าง
ไม่อยู่
ปั่นไฟล่อนะ
กลางล่างกลางล่างกลางล่าง
ก็คนมันใจง่าย
อยู่เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันทืบมันทืบมันทืบเครื่อง
ก็คนมันใจง่ายนะ
ทืบเครื่องนะ ผีตัวนี้มีอีโก้ไม่
เฮ้ยไปไหนไปไหน
ทืบไม้ทิ้งอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
นี่
กูปั่นเครื่องเดิม
อยู่บ้านใหญ่นะขวาบนอยู่ขวาบนอยู่ขวาบน
กูปั่นเครื่องเดิมนะไอ้ก๊อฟ
มี donate ขึ้นจอไหมมีครับผมสามารถ donate ได้เลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
ผมลากไปบ้านเล็กนะ
ไอเจเดี๋ยวกูปั่นต่อเครื่องมึงนะ
โอเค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 
ต้องปั่นข้างล่างบ้างวะ
ไอ้ผีตัวนี้มันตื่นเต้นนะ
มันกลับไหม มันตีว่าวเหรอ
<laughs> มันตื่นเต้นมันตีกูว่าวสองรอบ กูลากมาบ้านเล็กสเปคใครไม่รู้
เอ้า มีแต่ผมลืมเปิดแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปิด ให้ผมปั่นไฟก่อน
สเตลนะจ๊ะ
จานบล็อกไหมจานบล็อกไหม
สเตลนะสเตลนะ
โอเคโอเค
เปิร์กตาดำคือคิวเห็นเราตลอดใช่ครับ
บล็อกได้นะอยู่บ้านเล็ก
บอกแล้วบอกแล้ว
สวย
ล่างกลางล่างกลางล่างกลาง
มาเฮได้มาเฮได้เฮได้
มันตามตานต่อนะ
เฮ้ยมันหลอกไฟอยู่บ้านเล็กอยู่เลยผมฉีกออกมาแล้ว
อ่า มันคือไอเบลลี่นะมันมีจิตใจแน่วแน่แล้ว
เฮ้ยมันมีจิตใจแน่วแน่นะมันเจอคนที่ใช่นะยังไงมันก็ชอบ
โดเนทไปแล้วแต่ไม่ขึ้นได้ครับเดี๋ยวผมเปิดนะ
เฮ้ยโอ้เดินตรงเป๊ะมาเลยว่ะ เดินตรงเป๊ะมาเลยว่ะ
เฮ้ยไปเดินไปบล็อกจานเลย
กูไม่รู้นะว่าเอาโนวันมาหรือเปล่า
เอ้ยมีเข็มหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยอันมันเอาไอ้นะมาหรือเปล่า โมเลีย
เก็บบัตรลัดตีกูแล้วไอ้ก๊อฟช่วยกูด้วย ตียัดไม้หนึ่ง step
ที่มาที่ผม FC จารเจเอง พี่ไม่
วิ่งตัดกลางวิ่งตัดกลาง
ว่านะแต่จารเจว่านะ
สวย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 
อีกเครื่องอยู่ไหนวะ
อีกเครื่องนึงอยู่บ้านเล็กไอ้ก๊อฟ
ตามจานนะ
ให้กูได้จูผีบ้างได้ไหม
มามาหิวให้หิวให้
เก่าก็มา ไม่เก่าอย่ากินเกาเหลาแล้วก็ไม่จ่าย
ไอเจไป ไอเจไป
กูลากขึ้นขวาบน
มันวิ่งตามมึงอีกแล้วมันวิ่งตามมึงแบบมันมีเป้าหมายชัดเจน
โอ้โห
แต่มึงยังไม่โดนแขวนนี่มึงจะ ตื่นตระหนกได้ไหม
กูไม่เคยตื่นตระหนก
บัตรลัดคืออะไร บัตรลัดคิวไง บัตรลัดคือฆาตกรวิ่งไวนะครับ
ขวาบนขวาบน
ผมไปบล็อกผมไปบล็อก
Come on come on bro come on ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ทันไหมจานเปได้นะ
โอ
ข้ามมันให้ญ่ละจานข้ามมันใหญ่เลย
แล้วแมงมุมอะไรอ่ะอันเนี้ย
เปสะกดยังไงผมไม่รู้
มาแล้วมาแล้วจาน
โอเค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 
แมงมุมอะไรมันขึ้นรัดตัวผมอยู่อ่ะ
ไม้นี่มันเปยังไงวะผมกดไม่เป็นวะ คือว่าผมน่าจะมีอี
มัน
คือเป้าหมาย
โก้มากพอนะ
มันรักเดียวใจเดียวนะมัน
ชัดเจน
เอ้ยให้ไอ
จาน
มันรักเดียวใจเดียว
เบลลี่ ไอเบลลี่มึงเกินไปแล้ว
รักเดียวใจเดียว
คิดถึงครับ แป๊บนึงนะผม
โอ้บล็อกไม่ทันนะ
มาช้อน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  สวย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  ไอเบลลี่มึงเช็คจะเกินไปแล้วนะ
เอาฮิวก่อนฮิวก่อน
มันไม่ใช่เบลลี่
ก็อย่ามาแขนยาวใส่กับผมนะ น้องๆก็น่าจะรู้ว่าผมคือ juker number fucking one of the fucking Thailand
20 บาทจากคุณไฟไมมูน
ไปบล็อกไปบล็อก
อันนี้คือเปลี่ยนไอดีมาใหม่เหรอ
ยัดไม้ใส่กูแล้วยัดไม้ใส่กูแล้ว
ถึงเพิ่งมา ถึงเพิ่งมากด
<laughs> ยัดไม้ใส่กูรัวๆแล้ว
โอ้ยหันมาตีผม ไล่จานนะ
โอเคโอเคเห็นแล้วผมวิ่งเข้าบ้านเล็กผมวิ่งเข้าบ้านเล็ก
เดี๋ยวผม รอประตูให้ ทันปะ
มีโนวันนะทรงจะมาดัก มีหรือเปล่า
โอ้ยไล่ประตูแล้ว
เฮ้ยหลุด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 ไอ้ก๊อฟหิวดิ
เปิดประตูให้เลยมันเปิดประตูให้เลย
เปิดประตูให้นะ
โอ้ย
โอเค
แปลกๆนะเปิดประตูให้นี่แปลกๆนะ
มันบริการ
มันมาจาน
ไอเจ ไปเทสโนวัน
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟเพิ่งให้กู test เหรอ
เห็นมันหรือเปล่าเห็นมันหรือเปล่า
ไอ้ก๊อฟ
ไปเทสโนวัน
หิวกูหิวกู
มีอยู่แล้วมาหาดักอ่ะ
เฮ้ย
ไอเจพาไม้ดิเจ
กูพับไปแล้ว
แล้วบอกเป็นไม่เป็นไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ก๊อฟไอ้กูมีตายยากกูจะพูดออกนอกประตูยังไงอะ
จะให้กูบังแทนเหรอชีวิตกูมีค่ามากกว่ามึงชีวิตมึงนะ
<laughs> โอ้โหชีวิตเยอะไอชีวิตราคาแพง
ผมไม่มีว่ะ
ไม่มีโนวัดนะ
กูไม่บวกหนึ่งแน่เลยฆาตกรไม่ได้ตาม
ฟังนะก็5 เครื่องไปดิ
เฮ้ยกูบวกหนึ่งอยู่ ไอเบลลี่ไอเจ
กูว่าแล้ว กูเปิดบัญชีหนังหมาแป๊บ
แอร์กูดังนำไม่ได้ดู
กูลดเหลือ 10% พอ
cast เกมนาน
กูลดเหลือ 10% พอไอเบลลี่ ข้อหาดัก stream
ไม่ได้ดู cast เกมนาน
ไล่กูคนเดียวนะถ้าไปแบบมีไปไล่คนอื่นมั่งเนี่ยจะไม่ว่าสักคำอันนี้ไล่กูคนเดียว จาก 30% มึงลดเหลือ 10% พอเอ้ยไม่ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เอาโมลิมาผมให้เป็นให้อภัย 20% แล้วกัน
ไม่ได้เอาโมลี่มาก็เลยให้อภัย